แหล่งที่มาของความรู้เนี่ยก็มาจากการเคลื่อนไหวเหมือนกับมาที่มาของไฟมาจากการหมุนของไดนามูไฟฟ้ามาจากการหมุนของการเคลื่อนไหวของน้ำกระแสน้ำมาจากการเคลื่อนไหวของไฟเช่นเอาไฟมาตุ่มน้ำเอาความดันของน้ำมาหมุนไดนามน,นี่นะหรือเอาแรงของอ นิวเคลียร์มาหมุนเครื่องหมุนให้มันมีพลังขึ้นมาพอมัีพลังตัวนี้มันก็จะมาทําแสงสว่างหรือมาใช้ได้ทุกอย่างเป็นพลังทั้งหมดเป็นเอเนอร์จีชั้นใดก็ดีในตัวของเรามีการหมุนหลายระดับใช่ไหมหมุนของอะไรบ้างหมุนของธาตุดินหมุนของธาตุน้ําหมุนของธาตุลมหมุนของธาตุไฟทุกธาตุหมุนทำาลังจึงหมุน เพราะว่ามันเป็นกฎของอนิจจังกฎของมันนะการหมุนเวียน,เป,ยนเปลี่ยนแปลงคือกฎของอนิจจังและส่วนใหญ่ทําไมมันจึงหมุนเพราะหมุนจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำจากที่สูงไปสู่ที่ตําหมุนจากที่เกิดไปสู่ที่ดับหมุนจากที่เจริญไปสู่ที่เสือ่อมเห็นไหมอันนี้มันหมุนตลอดน,นี่คือกฎของอนิจจัง,องอาาทุกขังอนัตตาถึงจะมีการหมุน ตาของเราเนี่ยมันจะลืมอย่างนี้ตลอดก็ไม่ได้เพราะอะไรก็พับทาไม่พับเลยไปไงมันก็ทุกข์ใช่ไหมการหมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยทําให้เราบาบัดทุกถ้ามันลืมมันไม่หลับก็ทุกหลับแล้วก็ไม่ลืมก็ทุกมันหลับหลับลืมลืมมันก็บําบัดทุกได้ในโดยสัญชตาตญาณนั่นนะอันนี้คือกฎของมันเสร็จแล้วเมื่อเรามันมี การหมุนของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเราก็เอาตัวการที่มันเคลื่อนมันไหวเป็นมอนิเตอร์เนี่ยเอามาหมุนให้เกิดตัวรู้แต่ถ้าหากว่าเราไม่มาฝึกตัวรู้ตัวนี้การหมุนการเปลี่ยนแปลงการเสื่อมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้เกิดตัวรู้ไหมไม่เกิดเป็นสัญชตาตญาณเกิดมันจะได้เกิดไปทางรู้ผิดรู้ที่ไม่ถูก เช่นรู้ในการจะห่าสัตว์รู้วิธีการที่จะขโมยช่อโกก็รู้เหมือนกันรู้ในการที่จะเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองรู้วิธีการที่จะพูดในทางถูกให้มันผิดในทางผิดให้มันถูกรู้ในการที่จะสนุกสนานรู้ลักษณะรู้ผิดเพราะรู้เวททางผิดปกติหรือผิดศีลใช่ไหมจะรู้ในถูกเป็นไงรู้ในทางถูกไหมเพราะว่า มันจะให้เกิดการดำรงอยู่ได้ไม่ฆ่ากันไม่เบียดเบียนกันอยู่ร่วมกันเนี่ยรู้ในทางที่ถูกแล้วทีนี้มารู้ตัวเนี่ยรู้ผิดก็มีรู้ถูกก็มีรู้ในตัวเราเนี่นะรู้ผิดก็เป็นลนักษณะเบียดเบียนตัวเองแต่สิ่งี่ตรงนั้นว่ารู้ถูกรู้ผิดถ้ารู้ผิดมันก็ให้เกิดความสงบสบายความปลอดโปง่คงความโล่งความ สว่างสวัยกับตัวเองนี่รู้ถูกรู้ผิดก็ให้เกิดความอึดอัดขัดเครื่องเจ็บปวดป่วยนะคนก็มีทั้งสบายและทั้งป่วยเห็นไหมนะคนที่ป่วยก็เพราะรู้ผิดไปทําในสิ่งที่ผิดมาถึงป่วยสะสมมานานแต่คนที่รู้ถูกมันก็สุขภาพดีเพราะแก้ไขได้ดีเนี่ย ราะนั้นพอเอามาใช้มันก็มีผลรู้ถูกรู้ผิดรู้ถูกเราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิแต่รู้ผิดคือมิจฉาทิฏฐินี่คือมายอดของความรู้ทางพุทธศาสนาฉะนั้นเรามาปฏิบัติปฏิบัติยังไงให้มันถูกก็สังเกตว่าเออมันจะลุกจะนั่งจะย่างจะเดินก็สบายไม่หนักไม่เหนื่อยไม่เหน็ดไม่หอบไม่หิวไม่ทุกข์ไม่ทรมานไม่ปั่นป่วนไม่วุ่นวายนั่นรู้ถูกละ แต่ถ้ามันไปตกกันข้ามเจ็บไปด้วยอืดหอบหอบผิวหนักเหนื่อยอืดอัดครับแค้นกดดันอืดอัดรับฟาสเตในพวกนี้รู้อะไรรู้ผิดแล้วมันมีให้เห็นตลอดแต่เราจะเลือกมันเป็นไหมพระพุทธเจ้าท่านก็ทดลองมาท่านรู้ผิดท่านทรมานตัวเองเกือบตายพอถ้ามาเปลี่ยนคลิกใจปั๊บผมมารู้ถูกปั๊บท่านก็โอส้สว่างสวย แล้วก็นําเอาความรู้ที่ถูกเกิดค,ความสว่างคือความสงบความสุขความปีติความชื่นบานมาเผยแผ่มาแก้ไขความทุกข์ของมนุษยชาติสองพันสามพันปีแล้วก็ยังเวิร์กอยู่เพาั้ะนั้นในภาคปฏิบัติเราเอาง่ายๆเนี่ยในชีวิตของเราในอิเลียบทของเราเนี่ยแล้วนั่งนานๆเนี่ยมันรู้สึกยังไงหนักขาปวดขามันถูกหรือมันผิด เราสมมุติว่ามันผิดอ่ากฎของไตรลักษณ์มันเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์นั่นแหละถ้าปล่อยมันเป็นไปตามกฎนั้นมันผิดใช่ไหมที่เราจะแก้มันยังไงก็ต้องมีอ่าเอารู้ถูกเข้ามาแก้เอาตัวรู้ถูกรู้ถูกคือมีสัมมาสติเข้ามาแก้ก็เข้าไปแก้ด้วยกันเปลี่ยนใช่ไหมพอเปลี่ยนปับ๊บมันสบายดีรู้ถูกต้องแล้วอพอนั่งไปสักปั๊บหนึ่งอามันหนักขึ้นมาอีก นี่ไอการที่มันเกิดมันดับมันเสื่อมไปตามเนี่ยมันถูกมันผิดอยู่ตรงนั้นแต่เรามาสมมุติเป็นภาษาว่าเอออันนี้ถูกอันนี้ผิดถ้าเป็นไปทางเสื่อมไม่ดีสมมุติว่ามันผิดถ้ามันเป็นทางดีทางสบายสมมุติว่ามันถูกเป็นสมมติพูดขึ้นมาแต่ความจริงกฎความจริงมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นแหละมีการพูดถูกพูดผิดทำถูกทำผิดเห็นถูกเห็นผิดขึ้นมาแล้วทีนี้เป็นตัวบัญญัติ ทังน,นั้นการปฏิบัติในธรรมะของพุทธเจ้าท่านไม่ได้ทําให้เป็นเรื่องซับซ้อนนะทําให้เป็นเรื่องส,บ,ส,อองสาบายแต่คนด้วยการรู้ผิดมามากก็แปลงให้มันเป็นเรื่องอยากแต่คนรู้ถูกมามากๆก,ก็ทําให้เป็นเรื่องง่ายได้การจัดสรู้ของพุทธเจ้าจึงไม่ได้อยู่เกินวิสัยที่เราจะเข้าถึงเราจะมาปรับความรู้ของเราให้มันถูกรู้ได้เงินว่ามันถูกมันผิดท่านพูดเราเองนี่ไม่ใช่จริงนี่มันจะแย้งขึ้นมาแล้วใช่ไหม ท่านจะมีเกณฑ์เอาความจริงมาตัดสินไม่ใช่เป็นความถูกความผิดของใครแต่เป็นความถูกความผิดของความจริงที่ปรากฏที่ทุกคนสัมผัสได้อย่างก,กินอาหารไม่ดีปวดท้องเนี่ย,อยตอนกินมันก็อร่อยถือว่ามันถูกใช่ไหมแต่พอกินไปแล้วนานๆมันปวดท้องถือว่ามันผิดบางอย่างต้นถูกปลายผิดบางอย่างต้นผิดปลายถูกบางอย่างต้นทั้งถูกเลย ลายก็ถูกด้วยบางอย่างต้นก็ผิดปลายก็ผิดเนี่ยนี่ความรู้ของพุทธเจ้าท่านละเอียดแต่ถ้าหากว่าเราไม่แยบคายขนาดนั้นเราก็เอะผมก็ทําตั้งใจทําดีเนี่ยทำไมมันเสียละ่ะเอะผมก็พูดดีทําไมท่านเข้าใจผิดเ่ยเอะผมก็ทําดีทําไมท่านไม่ไม่ชอบผมอะไรทานองนี้ไหมไมนละเอียดตรงนั้นดังนั้นเราจําเป็นต้องมีความแยบคาย อันนี้ไอ้คำว่าความแยบคายเนี่ยมันลึกซึ้งมากในภาษาตรำรามันเป็นถึงสิบระดับแต่ม,มาจําไม่ได้หมดวันหลังจะอามาดูว่าไอ้โยนิสมนสิกโยมนาสมนสิกาสิบประการคืออะไรบ้างวันหลังเดี๋ยวมาให้ดูคือแยกแยกความละเอียดด้วยการสังเกตละเอียดเอาง่ายๆแค่นั่งอย่างเงี้ยตอนแรกมันสบายใช่ไหมตอนปลายเหตุมันเป็นไงไม่สบายมันผิดแล้วแต่ต้นต้นมันถูกอะ แต่ไปไปลายมันผิดคือไม่สบายแต่ที่นี้จะทําให้มันถูกตลอดได้ไงต้นก็ถูกปลายก็ถูกทาไงนั่งลงไปมันสบายพอเห็นว่ามันเริ่มไม่สบายก็แก้ไขใช่ไหมแก้ไขในทางที่ถูกมันสบายขึ้นมาแต่ไอ้ความสบายความถูกความผิดมันก็เป็นกฎของอน,นิจจงมันไม่เที่ยงแต่ไอ้การที่เปลี่ยนกฎของอนิจจงถูกบ้างผิดบ้างให้มันเที่ยงให้มันดีขึ้นมาทมําไงต้องมีตัวรู้ถูกขึ้นมาเรามาสร้างตัวรู้ถูก รู้แล้ไงมันรู้ถูกก็รู้แล้วมันสบายรู้มันสว่างรู้แล้วมันแจ้งรู้มันสดชื่นรู้มันไม่เหงาไม่เศร้าไม่ซึมรู้ไม่เศร้าไม่หมองมันถูกถ้ารู้แล้วมันง่วงเหงาเศร้าซึมมันเศร้ามันหมองมันอึดอัดมันคับแค้นมันปฏิฆ้ามันงูดกิดมันผิดแล้วต้องแก้ไขทันทีถ้าเราไม่มีการแก้ไขสิ่งเรียกว่าเรารู้ผิดแล้วใครจะไปตัดสินให้เราเราเองเนี่ยหลวงโทษเราเองใช่ไหม เนี่ยความรู้ของพุทธเจ้าว,วิเศษมากๆเลยแต่ทําไมคนถึงเอาไม่ได้ใช้ไม่เป็นก็เพราะว่ามันเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้พุทธเจ้าท่านจึงตําหนิเรื่องสัมมิชัาทิฏฐิเนี่ยเป็นเรื่องที่รุนแรงมากแล้วท่านก็ยกย่องเรื่องสมาทิฏฐิเป็นเรื่องวิเศษมากถึงเอามาเป็นมรรคองค์ที่หนึ่งปฐมมรรคของอริมรรคองค์แปดเลยสมาทิฏฐิสมาธานาสภะทุเขาปัจจคุงผู้ใดก็ตามสมาธาน เห็นความเห็นที่ถูกเข้าใจที่ถูกผู้นั้นชื่อว่าสามารถขจัดทุกปัญหาทั้งหลายทั้งปวงได้หมดเลยแต่มักองค์อื่นท่านไม่พูดถึงเลยนะแต่ท่านมักพูดถึงองค์นี้เลยสมาธิทธิสมาธานาดังนั้นเนี่ยในการปฏิบัติของเราต้องไม่ลืมในการที่แก้ไขเรื่องถูกเรื่องผิดด้วยการสังเกตตัวเองไม่ใช่แอาคําสอนพระพุทธเจา้าอย่างเดียวไม่ใช่คาสอนของ อันนี้มันเป็นคอมมอนเซนทุกคนสัมผัสได้ใช่ไหมกินน้ํามันร้อนเผาปากเรามันถูกหรือมันผิดมันผิดทีนี้จะทําไมกินแล้วมันไม่เผาปากเราก็ทาน้ําที่มันร้อนให้มันเย็นอ่าไปสมเย็นกินอาหารมันเผ็ดมันเผาท้องเราทาไงไม่ให้มันเผ็ดก็ทําให้มันน้อยลงใช่ไหม เหมือนกันในสิ่งถูกสิ่งผิดสิ่งดีสิ่งชัว่วเราต้องทดสอบสัมผัสด้วยตัวเองอย่าไปเชื่อคนอื่นพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เชื่อแต่ต้องสัมผัสด้วยตัวเองแต่ความรู้ที่จะไปทําให้มันถูกรือผิดเราจําเป็นต้องฟังจากพระพุทธเจ้าฟังจากสาวกของพระพุทธเจ้าฟังจากท่านผู้รู้ฟังจากครูบาอาจารย์เพราะอะไรเพราะท่านพิสูจน์มาแล้วไม่ใช่มามัว่วพูดกัน ท่านพิสูจน์มาแล้วมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าหากว่าไม่เชื่อไม่เอามันก็เป็นเรื่องของคนคนนั้นจะต้องผิดต้องบาปต้องทุกข์ต่อไปแต่พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ทอดถอยนะพระเทวทัตหรือใครก็ตามที่กล่าวหาท่านท่านก็ไม่ทอดถอยท่านก็ตามช่วยอย่างนั้นเป็นวิสัยของผู้รู้ท่านก็เกิดมีเมตตาขึ้นมาท่านไม่ทอดถอยใครจะเอาไม่เอาท่านก็พยายามทําอย่างนั้นอันนี้เป็นวิสัยของ่ันผูรู มมีเมตตากรุณาตรงนั้นเพราะคนทุกคนเกิดมาไม่ได้ฉลาดมาทุกคนไม่ได้ถูกมาทุกคนก็ต้องมาฝึกมาสอนกันใช่ไหมดังนั้นให้สังเกตง่ายๆลานั่งนิีๆนานๆน,น,นั่งตอนแรกมันสบายมันถูกใช่ไหมเอานั่งันนาน,น,านทำมัมผิดเพราะมันเป็นไปตามโกธของมันทีนี้จะทาไงให้มันกธอันนี้ไม่ทําร้ายเราก็รู้สึกตัวเข้าไปเปลี่ยนเปลี่ยนอีบ,บทใหม่ เปลี่ยนลไอ้ที่หนักหนักหนุนหนุม่กี่เป็นไงหายไปมันถูกต้องแล้วเนี่ยเพราะมันสบายขึ้นมาเอาที่มันสบายเกินไปสบายจนหลับทั้งวันเลยแบบนั้นเป็นไงก็ไม่ได้อีกสบายเกินไปท่านเรียกว่าสุดโต่งอีกหรือทําให้อ้ามันต้องปวดอย่างเงี้ยแล้วมันยังไงเอามันให้มันไม่เที่ยงเนี่ยเอาให้มันตายไปเลย นั่งให้มันตายไปเลยอดให้มันตายไปเลยอันนี้ก็สูตรตกไปอีกทางหนึ่งพรุทธเจ้าท่านบอกมันผิดเห็นไหมสิ่งเหล่านี้ต้องศึกษาต้องกําหนดต้องเรียนรู้ไม่ใช่ดันทุลังต้องทดสอบต้องทดลองด้วยตัวเองน่เราโชคดีขนาดไหนที่มาพบคาสอนพพุทธเจ้าท่านสอนละเอียดละออขนาดนั้นแต่เราเข้าถึงแค่ไหน เราก็พูดได้แค่นั้นเราก็สัมผัสได้แค่นั้นเราต้องพิสูจน์คําสอนพุ้ามีทางเดียวต้องพิสูจน์เท่านั้นเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ท่านไม่ให้เชื่อแต่ต้องพิสูจน์ด้วยสัมผัสด,ด้วยตัวเองแล้วคนมันจะโง่ขนาดไหนเนี่ยนะมันก็สัมผัสความจริงแค่นี้ได้หมดใช่ไหมอย่างท่านจุลบรรทุโกโง่ขนาดที่ว่าคาถาแค่สี่บรรทัดท่องทั้งพรรษาจจำไม่ได้เลยนะแต่เราไม่เป็นขนาดนั้นเราแค่ท่องแค่วันเดียวมก็ได้ะ นั้นก็ยังมีโอกาสเข้าถึงถามของท่านเห็นไหมอืมพราะเราไม่งงถึงขนาดนั้นนะเราแก้ไขได้รวดเร็วกว่านั้นอีกดังนั้นมันต้องมีช้อยต้องมีโอกาสที่จะทําได้แต่ว่าบางทีความเห็นถูกเห็นผิดไม่ได้แก้กันง่ายๆเพราะคนสั่งสมเรื่องทิฏฐิมานานเรื่องความผิดเห็นมานานไอ้การที่เราได้เกิดมาชาติแล้วชาติอีทุกแล้วทุกอีกนี่นก็เพราะความเห็นผิดของเรานั่นแหละ ถ้าเราเห็นถูกโอปนี้เราไม่ได้มาเวียนว่ายแต่เกิดขนาดน,นี้แล้วนะมันบางทีมันเป็นชีวิตของเรานะั่นแหละไอ้การที่ต้องเวียนว่ายแต่เกิดเพราะความเห็นผิดของเราถ้าเราไปสําคัญมั ah ่นหมายสิ่งที่ไม่มีโดวดนว่ามีโดยดนไปส, people, สําคัญมั่นหมายสิ่งว่าเป็นสุขเป็นทุกข์สำคัญสิ่งมั่นหมายในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขสําคัญมั่นหมายในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงสําคัญมั่นหมายในสิ่งที่ไม่มีโดวดนว่ามีโดวดนเนี่ยความสําคัญผิดแล้วนี่มันถึงถ้าเราได้เกิดเวียนว่ายตด้เกิดอยู่ทุกวันนี้ เราโชคดีพอได้มาพบคําสอนของพระพุทธเจ้าท่านวางไว้เสร็จแล้วเรามีแต่เอามาพิจาจจรณาตามสติปัญญาของเราแล้วเอาไปลงมือทําแก้ไขบางทีวันเดียวมันเข้าถึงเลยนะในสมัยครั้งพุทธกาลใช่ไหมบางทีท่านแสดงธรรมแค่ไม่กี่ชั่วโมงอย่างพาหิยะทารุจิยะทั้งยัสกุลบุตรเนี่ยแค่ชั่วโมงเดียวสองชั่วโมงอาบรรลุเป็นพระอาหันย์เฉยเลยเพราะท่านเปลี่ยนความคิดเห็นได้ทันทีมีศรัทธา แต่เราบางทีปฏิบัติมาเป็นร้อยวันพันปียังไม่ไปไหนเลยเพราะมันเปลี่ยนความคิดไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้ทุกอย่างนั้นเวียนว่ายตาเกิดอยู่อย่างนั้นแต่จะไปโทษใครนะดังนั้นในจุดนี้ต้องขยันปรับเปลี่ยนแก้ไขนะแล้วการปรับเปลี่ยนแก้ไขนี่ให้เห็นความจริงให้รู้จากความจริงไม่ใช่มาตั้งทฤษฎีของตัวเองขึ้นมาความจริงคืออะไรความจริงคืออย่างที่กล่าวแล้วอันไหนที่มันถูกต้อง มันก็ให้เกิดความสุขความสามบความสบายอันไหนที่มันไม่ถูกต้องมันก็ให้เกิดความอื่นอาดเจ็บปวยขับแค้นอึดอัดขัดเคืองทั้งกายทั้งใจง่ายๆมันไม่ยากเลยนะแต่บางอย่างเราทําผิดเพื่อที่จะให้มันถูกบางอย่างที่ทําให้ถูกเพื่อจะให้มันผิดก็มีเช่นพ่อแม่ตีลูกเนี่ยถามว่าลูกเจ็บไหมเจ็บใช่ไหมไม่พ่อแม่ทําผิดไหมทําผิด อลูกมัน,นเจ็บมันผิดแล้วอะทำไมบอกไม่ผิดนี่เขาเรียกว่าทําบางอย่างทําผิดเพื่อให้มันถูกรู้เจตนารู้เป้าหมายใช่ไหมเรากินพริกมันเผ็ดเผ็ดมันถูกเผ็ดนี่มันสบายหรือไม่สบายไม่สบายแต่ทำไมเรากินพริกแะนี่ต้องลึกแล้วลึกให้ดีพิจ,จารณาให้ลึกนะทําไมเรากินพริกอะเพราะมันเป็นส่วนที่จะทํา ความถูกความผิดเนี่ยมันสมมุติเกินขึ้นถ้าอันไหนมันเกินไปถ้าเรียกว่ามันผิดอันไหนมันพอดีเรียกว่ามันถูกทีถูกกล้องแต่ไม่ถูกใจอ่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้ามันเผ็ดมันเค็มมันพอดีอร่อยใช่ไหมแต่ถ้ามันเผ็ดมันเค็มมันเกินพอดีเป็นไงเป็นโทษใช่ไหมไม่อร่อยใช่ไหมอันไหนก็ตามที่มันเกินพอดีเนี่ยสิ่งที่ดีก็กลายเป็น ดีแย่เป็นเป็นชั่วทิ้งที่แย่อยูแ่แล้วก็ยิ่งแย่ลงไปอีกเพราะมันเกินพอดีการปฏิบัติธรรมที่พุะธเจ้าบอกให้ใช้หลักมัฌิมาปฏิบาาัติคือพอดีนะถ้ามันสบายเกินไปก็ผิดถ้ามันทุกข์เกินไปมันก็ผิดแต่ทั้งทุกข์ทั้งสุขเอามาใช้มันพอดีมันกลายเป็นถูกเพราะฉะนั้นสมาธิที่ท่านจะ่เป็นทางสายกลาง ท่านจึงเรียกว่าทางสายกลางคือชักกันคือทําให้มันพอดีที่เนี่ยเราไมา่ใช่ก็ว่าพอเพียงนะแต่ไม่รู้ว่าทฤษฎีนี้ใช้ได้ไม่ได้พอเพียงแต่พอดีมันใช้ได้เพราะนั้นทั้งถูกทั้งผิดทั้งดีทั้งชั่วถ้าใช้มันพอดีแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ถูกถ้าใช้ไม่พอดีแม้สิ่งที่ดีก็เป็นที่ผิดการตีลูกเพื่อการสั่งสอนแต่พอดีลูกมันก็ดีขึ้นมา ถ้าตีแล้วตีอีกตีจนกระทั่งว่ามันโกรธโมโหมันเห็นพ่อแม่ไปไงผิดไปเลยอันนี้เกินพอดีใช่ไหมตีมาทุกวันลูกก็เข้าใจพ่อแม่ผิดว่าชังมันเกลียดมันมันเกินพอดีแต่ถ้าตีแล้วเกิดตีพอดีทําความเข้าใจให้มันเกิดปัญญามันก็จะเชื่อมันก็จะกลับตัวได้เข้าใจไหมพริกกระมันกรูล้วนผิดเกลือรว่ามันเค็มถ้ากินเกินไปท้องเราพังใช่ไหม แต่ถ้าหากใส่สัดส่วนได้พอดีมันกบอร่อยเพราะฉะนั้นการใช้สิ่งใช้ของทั้งหลายทั้งปวงท่านจึงให้สร้างตัวรู้หรือสร้างตัวปัญญาให้ถูกต้องก่อนแล้วเราจะไปใช้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นวัตถุที่เป็นสมมติแต่พอดีเราก็จะได้อานิสงส์เป็นความสุขความสบายทั้งกายทั้งใจแต่ถ้าเราไม่มีความรู้ที่ถูกต้องแล้วไปใช้สมมติผิดไปใช้ปรมัติตผิดเราก็ได้รับความเดือดร้อนตกนรกหมกใหม่ ไปเวียน่หยแต่เกิดไม่รู้จักจบจากสิน้นใช่ไหมอย่างที่ตัวอย่างที่เห็นในครั้งพุทธการแต่คนไหนที่ทําถูกต้องพอดีกลายเป็นพูดเป็นอมาตะเ,เป็นพระอรหันต์เป็นผู้ดเจ้าใช่ไหมเนี่ยดังนั้นมันมีผลอย่างเป็นนัยยะสําคัญเราต้องศึกษาทําความเข้าใจเรื่องนี้แล้วแล้วเราเราอาตมาจึงทําเรื่องนี้เรื่องเดียวไม่ทําเรื่องอื่น ทำเรื่องรู้สึกตัวเนี่ยใครจะว่าไงใครจะว่าโง,ง่งมงงง,งาไงก็ไม่สนเพราะเรื่องนี้มันทําให้เราปลอดภัยทําให้เราสบายทําให้เราเป็นสุขทั้งกายทั้งใจในขณะเดียวกันเราก็เกิดความถ้าหากคนรู้ถูกเข้าใจถูกแล้วเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติอันหนึ่งเกิดขึ้นก็คือตัวเมตตากรุณาท่านใช้คําว่าการุณาที่คุณถ้า,าเข้าสู่หลักพอดีมันจะมีคุณสมบัติสามประการหนึ่ง รู้ถูกต้องสองสะอาดบริสุทธิ์สามเกิดความเอื้ออาทรคุณของพุทธเจ้าสามอย่างไม่อยากจะผูกขาดเฉพาะว่าพุทธเจ้าเจ้าชายคุณของผู้รู้ที่แท้จริงมีอยู่สามอย่างหนึ่งทำอะไรใช้ปัญญาสองเอาความบริสุทธิ์เป็นที่ตั้งสามรู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นเพราะเราอยู่ร่วมกันร่วมโลกกันใครรู้จริงเนี่ยต้องมีคุณสมบัติสามประการนี้ ถ้ารู้ไม่จริงคุณส,บสรรมบัติสำคัญไม่ปรากฏหรือปรากฏแต่มันน้อยมากเพราะฉะนั้นไม่อยากจะใช้คาว่าคุณของพุทิคุณของผู้รู้ใครก็ตามรู้ธรรมะที่ถูกต้องต้องคุณสามการนี้ต้องปรากฏต้องเกิดปัญญาต้องนิยมใช้ชีวิตอย่างบริสุทธิ์สะอาดเป็นหลัก แล้วก็แบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองมีแบ่งปันสติปัญญาแบ่งปันความถูกต้องด้วยการแนะนำด้วยการสั่งสอนด้วยการอบรมสามอย่างแค่เนี้นี่เป็นเกณฑ์ตัดสินว่าคนนั้นรู้ถูกหรือรู้ผิดนะดังนั้นธรรมะความสองพระุทธเจ้านั้นง่ายเปิดเผยแต่ทำไมมันกลายเป็นมืดเป็นดำเป็นสับสวนวุ่นวายเพราะเรายังรู้มยังไม่ถูก เพราะเรายังไม่รู้ความจริงไม่ตามความจริงก็เรียนรู้ความจริงจากพื้นพนเนี่ยใช่ไหมทำงานนานหนักเหนื่อยสบายไหมไม่สบายก็พอนมาทำปานกลางไม่ทําเลยมันก็อให้เกิดไม่ก็อให้เกิดความขี้เกียจก็ให้ไม่ได้การไม่ได้งานก่อให้เกิดความเอคุณต่างก็งทํางานขึ้นมาบ้างทํางานมาหนักมาเหนื่อยมันก็พอนไห้มันสบายหลักพอดีใช่ไหมนั่งนานอย่างนี้นั่งนานเกินไปถ้าให้หนักเหนื่อยเจ็บหนึบ ใช่ไหมก็เปลี่ยนแปลงไปให้มันสบายเห็นไหมการเปลี่ยนแปลงอย่างมีความรู้ท่านเรียกว่าภาวนาท่านเรียกว่าวิปัสสนาแต่ปล่อยให้มันเปลี่ยนแปลงโดยปราศจากความรู้ท่านเรียกว่าเป็นตันหาอุบาทานเป็นอวิชชาเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ไม่ใช่หลักอะไรซับซ้อนเลยนะเป็นหลักที่ง่ายที่ชัดแต่ทําไมคนยิเข้าใจยากหนึ่งมันไม่มีศรัทธาหรือศรัทธาไม่มากพอ สขาดความเพียรหรือมีความเพียรแต่เป็นมิชาวายามะไม่เป็นสัมมาวายามะสามขาดสติในการสำรวจตรวจสอบสขาดความตั้งใจขาดความมั่นคงในการที่จะทำอะไรห้าขาดการตรวจสอบขาดปัญญาขาดการตรวจสอบขาดการพิจารณาขาดการไก่ครวนขาดการเห็นที่ถูกต้องมันขาดองค์ประกอบหาประการเนี่ยนะ ดังนั้นเองในเรื่องเหล่านี้เอามาถึงไม่ท้อถอยในการที่จะทําเพราะมันเป็นหน้าที่เป็นงานเป็นอาชีพไปแล้วตลอดชีวิตที่จะทํานมันมีเรื่องนี้เพราะว่าเราไปหาเงินหาทองคนดีเพื่ออะไรเพื่อความสุขความสบายเรามีลูกมีเมียมีผัวเพื่ออะไรเพื่อความสุขความสบายเรามีทรัพย์สมบัติมีบ้านมีช่องมีรถมีนาเพื่ออะไรเพื่อความสุขความสบายแต่ว่าอันไหนมัน ถาวรไม่ถาวรวกันใช่ไหมเราหาเงินทั้งปีทั้งชาติถามว่าเราไม่ต้องปฏิบัติธรรมเราก็ไปสวรรค์นิพพานได้ได้ไหมไม่ได้เรามีผัวมีเมียที่ดีที่สุดไม่ต้องปฏิบัติธรรมก็ไปมรรคผลนิพพานได้ไปได้ไหมไม่ได้เรามีสมบัติล้นฟ้าล้นแผ่นดินมันจะไปมรรคผลนิพพานทำไมไม่ได้เห็นไหมมันไปได้ส่วนเดียวคือส่วนกายแต่ส่วนใจมันไปไม่ได้แต่พอมาทําเรื่องจิตมาทําเรื่องของ ตัวรู้ที่ถูกต้องมันก็ไปสู่ความสุขความสบายโดยที่ต้องไม่ไปไม่ต้องลำบากกับสิ่งเหล่านั้นเลยไม่ต้องไปลำบากในเรื่องวัตถุแต่เราก็ไม่ถูกมีวัตถุพอใช้นะแต่ถ้าหากว่าเราอับจนทางด้านภูมิธรรมอับจนทางด้านจิตใจนอกจากจะมีวัตถุไม่พอใช้เป็นโฮมเลยแล้วจะตายด้วยนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านเห็นแจ้งจุดนี้ท่านก็น ขวนขวายในเรื่องของการศึกษาด้านธรรมเป็นหลักด้านวัตถุนั้นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแบบต้องเสื่อมตลอดแต่นาม,มาทําถ้าทําถูกต้องมันเจริญตลอดนะดังนั้นให้เข้าใจเห็นแจ้งในเรื่องนี้แล้วเราจะปฏิบัติได้ดีแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลามากแต่ถ้าหากว่าเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไม่ได้ฉันเห็นยังไงฉันเชื่อจะเอาของฉันอย่างนั้นไม่ยอมเปลี่ยนแปลงปฏิบัติเพื่อร้อยวันพันปีทุกทับตาย แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงทันทีนะสามารถพลิกจากโจรให้เป็นพระอรหันได้อย่างเรื่ององค์คุลิมานเพราะฉะนั้นประการสําคัญมันอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนใจตัวเองเปลี่ยนนิสัยตัวเองเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองได้ทันทีมันดีขึ้นทันทีแต่เปลี่ยนถูกเปลี่ยนผิดต้องใช้ปัญญาอีกนะเพราะฉะนั้นจุงนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าท่านไม่มีหน้าที่ที่จะไปจูงแขนให้ทำหเลยท่าน อาฆาตตาลูอทาคาตาปฏิปนาประโมคคันติชายีโนมาลพัฒนาท่านบอกว่าเราตาทาคตเป็นผู้ชี้ทางเป็นผู้บอกทางเท่านั้นนะเป็นผู้เปิดของที่ปิดให้ดูเป็นผู้หปายของที่ปิดให้ดูเป็นผู้ชูแสงสว่างในที่มืดให้ดูเท่านั้นนะแต่หน้าที่ของเธอต้องทาต้องปฏิบัติตัวเองหน้าที่ของท่านมีแค่นั้นนะดังนั้นในจุดนี้ก็เหมือนกันกัลยานมิตรของเราจะดีจะเก่งขนาดไหนเนะี่ยก็มีหน้าที่ชี้ทางเท่านั้น แต่แต่หน้าที่ของเราปฏิปนาปโมคติชายยิุมาราปนะต้องทําความเพียรด้วยตนเองด้วยพินิจพิจารณาด้วยปัญญาเราแต่าคตเป็นแต่เพียงผู้บอกถ้าหากความเพียรน,นั้นเป็นมิจฉาวายมะเป็นยิ่งเพียรไปก็ยิ่งทุกข์แต่ถ้าเป็นสัมมาวมายมะยิ่งเพียรไปก็ยิ่งสบายเพราะนั้นตัวมรรคีององแปดจึงเป็นเรื่องสําคัญที่จะทําให้ทุกอย่างพอดีพอดีนะเพราะนั้นในช่งชวงเช้าเนี่ย ก็ให้อารมณ์กันแค่นี้เพื่อที่จะปรับทุกอย่างบางทีถ้าหากว่าความคิดเห็นถูกต้องแล้วไม่ต้องเพียนอะไรมากมันก็ไปถูกหมดแต่ถ้าความคิดเห็นไม่ถูกต้องเราเพียนไปกี่ร้อยวันพันปีก็ยังผิดอยู่นั่นดีความเพียนก็ไร้ผลนะจะขอ,อนุโมทนาสาธุในะความตั้งใจ